เป็นอะไรคะ เป็นอะไรเราอะ
กินอ่ะ กินจริงๆนะ ห้ามบ้วนนะ หรือเรามาคุยกันก่อน คุยกันก่อนเหรอคะ คุยกันก่อนเหรอคะ คุยกับพี่มือเหรอคะ นั่นมือหนูเองค่ะ นั่นมือหนูเอง โอเค พี่มือ คุยคุย คุยกับยีราฟไหม พี่ยีราฟมาแล้วค่ะ น้องไอเป็นไงบ้างคะ วันนี้มากรุงเทพครั้งแรก มีความสุขไหมคะ แล้วน้องไอเจอใครบ้างคะ เจอลุงเจอป้า เจอใครอีกคะ เจออาเหรอคะ แล้วเจอพี่ถ้วยไหมคะ พี่ถ้วยน่ารักไหมคะ โอเคค่ะ โอ้เหรอคะ แล้วเย็นนี้น้องไอกินอะไรไปคะ อร่อยไหมคะ อ๋อเหรอคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ เย้ น้องไอคะ พร้อมนอนไหมคะ ยังเหรอคะ แล้วพรุ่งนี้ไปไหนดีคะ พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านเหรอคะ โอเคค่ะ อยู่บ้าน
เออ
โอ้ยดูสิ
หนูตื่นสายไหมเมื่อเช้าตื่นสายไหมลูก ไม่สาย
แล้วนอนดึกไหมคะ นอนดึกไหม สี่ทุ่มยังไม่หลับเลยเนี้ย
เมื่อเช้า ใครปลุกหนูลูกหนูหลับ ใครปลุกลูกใครปลุกเมื่อเช้านี้ใครปลุกหนู ฮะใครปลุกหนูลูกเมื่อเช้าเนี้ย อ๋อพ่อกับแม่ปลุกเหรอ
โอ้ยดูสิ
อ๋อเหรอ เออแล้วหนูกินนมไหมยังเมื่อเช้าเนี้ย
โอ้ย
อ๋อกินแล้วแล้วตอนนี้หิวยังลูก
หิวที่หิวเนี่ยหิวแน่เลยลูกหิวไหมคะ
ตอนนี้หิวยังคะ อ๋อยังยังไม่หิว คุยกับย่าบีก่อนใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เอามือเอามือ
คุยกับย่าบีก่อนใช่ไหมลูก คุยกับย่าบีก่อนใช่ไหม
แม่
ฮะ
ว้าว ว้าว
โอ้โห อ้าวต่อ A B C D E F G โอ้โห เก่งจังเลยน้องไอเก่งจังเลย น้องไอเก่งจังเลย พี่ยีราฟให้รางวัลน้องไอได้ไหมคะหอมแก้มให้ได้นี่แน่ มองมองมอง มองว่าอะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ยฮะถามว่าทำอะไรถาม
เฮ้
ฮัลโหล
พี่จีจี พี่จีจีคิว จากพี่ยีราฟเหรอ อันนี้อ่ะพี่ยีราฟพี่ยีราฟ อืมไหน รู้ไหมวันวันนี้ทำอะไรบ้างไอ้เล่าให้พี่ยีราฟฟัง ทำอะไรบ้างวันนี้ นอน กินนม มีอะไรอีกทำอะไรอีกเหรอ
หนูเต้น
หืม หนูเต้นด้วยเหรอเต้นเพลงอะไรอ่ะ หนูเต้นโอ้พูดชัดดีเนาะ
มา
แล้วก็ทำอะไรอีกนะคะ
ร้องเพลง
อืม โอ้เซให้ให้ เออ
ร้องเพลงตุ้งแช่
ถ่ายหน้าถ่ายหน้า
ตุ้งแช่
เออโอเค เออ สนุกไหมอะฮะ หืม สนุกใช่ไหมล่ะแล้วพี่
ตุ้งแช่
เล่นกับพี่ยีราฟบ้างไหม วันนี้เล่นกับพี่ยีราฟยัง อ๋อไม่ได้เล่น อ๋อเพิ่งเจอพี่ยีราฟ
วันนี้หนูเต้นกันร้องเพลง
เลยสนุกเลยใช่ไหมเจอพี่ยีราฟเพิ่งเจอพี่ยีราฟ อืมมีเรื่องคุยกันเยอะแยะเลยเนี่ย ใช่ไหม อืม
ไอ้ไอ้ร้องเพลงให้พี่ยีราฟฟังหน่อย ตึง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  จำไหมคะ
อืม
พี่เบอร์
หายไปเลยคะ อืม อึดอัดที่ไม่ได้คุยวันนี้เหรอ